ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน หนูเล่าให้ฟังหน่อยว่าครัวโรงเรียนเป็นยังไงครัวบ้านเป็นยังไง
ครัวโรงเรียนก็คือการที่เราเอ่อนำการเกษตรเนี่ยไปทำที่บ้านค่ะที่สัตว์ค่ะ
ค่ะ มันได้ผลไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ มันได้ผลยังไงบ้าง
ได้ก็แบบว่าได้รายรับอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วที่โรงเรียนล่ะที่ที่มันได้ผลคือได้อะไร
ได้เอ่อไม่ต้องซื้ออาหารกลางวันค่ะ
ค่ะ แล้วน้องๆเพื่อนๆของเราก็เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ถ้าแบบแข็งแรงดี
อย่างนี้นะคะ ครัวครัวโรงเรียนก็คือทำให้หนูและน้องๆได้รับประทานอาหารเช้า อาหารเที่ยงเหลือหนูก็ได้เอากลับบ้าน ส่วนครัวบ้านคือหนูได้เอาความรู้ไปทำอะไรเมื่อตะกี้ที่หนูเล่านะ อันนี้เล่าเล่าถึงครัวโรงเรียนก่อน ครัวโรงเรียนเป็นหนึ่งสองสามสี่ครัวบ้านเป็นหนึ่งสองสามสี่นะคะะขออีกรอบนึง
โรงเรียนก็สามารถได้อาหารกลางวันให้เพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนทุกคนได้กินอาหารแบบไม่ต้องซื้อค่ะ
ส่วนครัวบ้าน
ส่วนครัวบ้านก็หนูได้สามารถเอาความรู้มาใช้ที่บ้านเพื่อได้รับผลผลิตที่ดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราเกษตรเวทีความรู้สึกแรกเลยรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ประทับใจยังไงคะ
ประทับใจภูมิใจในตัวเองที่ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วที่บ้านนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ
แล้วหนูตั้งปณิธานตัวเองไว้ยังไงเอ่ยพอได้รับทุนนี้
หนูก็จะนำไปต่อยอดในอนาคตสมัครไปจนถึง
ค่ะ จนถึงหนูเรียน เรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะอ่าหนูเล่าอีกทีนึงทุนนี้ค่ะอ่ะเล่าต่อเนื่องสองสาม
ทุนนี้ได้ตั้งแต่ประถม มัธยม และก็มหาลัยค่ะ
ค่ะ แล้วมหาลัยหนูเลือกหรือยังหนูวางแผนหรือยังว่าหนูจะเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ เรียนเกี่ยวกับ